อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับอาหารของกบนะครับ อย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับ หลายๆครั้งว่าอาหารของกบเนี่ยเราจะให้ตามขนาดนะครับ ตามขนาดของกบนะครับ แล้วก็ตามพัฒนาการของร่างกายนะครับ อย่างลูกออสก็จะมีอาหารอีกประเภทหนึ่งนะครับ ส่วนของลูกกบหรือว่ากบใหญ่ก็จะมีอาหารอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งอาหารทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นอาหารสำเร็จรูปที่เราหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ ตามร้านขายอาหารสัตว์ทั่วไปนะครับ แต่ว่า ประเด็นก็คืออยู่ว่าอาหารเนี่ยก็ต้องซื้ออาหารของกบนะครับ อย่าอย่าไปซื้อของอาหารปลาดุกนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยจะซื้ออาหารปลาดุกเพราะอาหารปลาดุกเนี่ยจะถูกกว่า แต่ในเรื่องของโปรตีนที่มีอยู่ในอาหารก็จะต่ำกว่านะครับ จะไม่เหมาะสมต่อการพัฒนาการของกบนะครับ อย่างเป็น อย่างแรกนะครับก็คือ เดี๋ยวจะอธิบายลองเราลองดู ข้างถุงก่อนก็ได้นะครับ อ่าอย่างข้างถุงเนี่ยเราดูนะครับ ก็จะมีเขียนว่า โปรตีนนะครับ โปรตีนไม่ต่ำกว่า สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือโปรตีน แต่ถ้าเป็นปลาดุกเนี่ยอาหารเม็ดใหญ่นะครับ มาตรฐานอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ แต่บางเจ้าอาจจะมี สามสิบ นะครับ แต่กบแต่ละชนิดเนี่ยโปรตีนก็จะไม่เท่ากันนะครับ เราก็ เลือกซื้อตามระยะการเจริญเติบโตก่อนครับ ตรงนี้ให้ดูก่อนว่าโปรตีนเนี่ยบางทีเราเห็นว่าอ่ะอาหาร ยี่ห้อนี้กับอีกยี่ห้อหนึ่งราคาถูกกว่าตั้งหลายบาท แต่เราต้องดูตรงโปรตีนด้วยนะครับ โปรตีนตรงเนี้ยว่ามันเท่ากันหรือเปล่า ถ้าเท่ากันเราก็เลือกที่มันถูกกว่านะครับ เพราะแต่อย่างส่วนผสมอย่างอื่นเนี่ยก็จะ มันประมาณนะครับไม่ไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ตรงโปรตีนเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดราคาของอาหารนะครับ ว่าจะถูกหรือจะแพง เพราะว่ามันมีส่วนผสมของปลาป่นนะครับ ปลาป่นก็จะมีราคาแพงนะครับ อันนี้ก็แนะนำเบื้องต้นนะครับ แต่เราไปซื้อก็บอกซื้ออาหารกบนะครับ เรามาดูอย่างแรก อาหารผงนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนผสมด้วย อาหารผงเนี่ยเป็นอาหารที่ ใช้สำหรับอนุบาลสัตว์น้ำนะครับในปลาดุกหรือว่าในปลาชนิดอื่นๆเนี่ยก็ใช้ได้ในกบก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เราจะเรียกว่าอาหาร ผงสำหรับอนุบาลลูกสัตว์น้ำวัยอ่อนนะครับ ชนิดผง แล้วก็หาซื้อได้ตามร้านขายอาหารสัตว์ทั่วไปในหนึ่งหนึ่งถุงเนี่ยจะมีสองกิโลกรัมนะครับ แต่ถุงใหญ่ก็จะมียี่สิบกิโลกรัมแต่ถุงย่อยจะสองกิโลกรัมแล้วก็หาซื้อสักหนึ่งถุง เพราะหนึ่งถุงเนี่ยสามารถใช้ได้เกือบ เกือบทั้งช่วงระยะเวลาในการเลี้ยงนะครับ ตรงนี้เราจะให้ตั้งแต่กบ แรกแรกฟักนะครับทำความเข้าใจก่อนว่าอ่าวันนี้เราเพาะนะครับ เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยกบ กบฟักเป็นตัวนะครับ ฟักเป็นตัวนับจากวันฟักไปอีกอีกสามวันนะครับ เราถึงจะให้อาหารผงตรงนี้เพราะในช่วงสามวันแรกเนี่ยกบจะมีถุงไข่แดงนะครับ เราเรียกว่าถุงอาหารอยู่บริเวณหน้าท้องนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยไม่กบก็จะดึงอาหารนะลูกออสไม่ลูกไม่กบนะครับลูกออสก็จะดึงดึงอาหารจากถุงไข่แดงบริเวณหน้าท้องเนี่ยไปใช้ในการเจริญเติบโตนะครับ เมื่อครบ สามวันแล้วเนี่ย อาหารในถุงหน้าท้องหมด ลูกออสของเราเนี่ยก็จะเริ่ม เริ่มต้องกินอาหารเสริมนะครับ อาหารจากภายนอก ถ้าเป็นธรรมชาติเลยก็อาจจะกินพวกไรแดงนะครับ แพลงก์ตอนที่อยู่ตามธรรมชาตินะครับ หรือพวกสาหร่าย แต่เราเลี้ยงในบ่อซีเมนต์เราไม่มีอาหารธรรมชาติตรงนั้นนะครับ เราก็จะใช้อาหารผง นะครับ เพราะอาหารผงตรงนี้ หาซื้อง่ายนะครับ แล้วก็วิธีการจัดการเนี่ยไม่ยุ่งยาก แต่ถ้าเรามีไรแดงก็สามารถ ใช้ได้นะครับ เราก็ไม่ต้องใช้อาหารผง แต่ไรแดงบางที่บางพื้นที่เนี่ยไม่มีการเพาะเลี้ยงก็จะหาซื้อยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีอาหารผงเนี่ยก็ใช้ได้อย่างหนึ่งก็คือรำละเอียดกับปลาป่นนะครับ ก็รำละเอียดสามส่วนปลาป่นหนึ่งส่วนนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็โรยเป็นผงบริเวณผิวน้ำเนี่ยก็สามารถให้ได้ แต่ผมแนะนำเป็นอาหารผงเนี่ยจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันมีโปรตีนเยอะกว่า แล้วก็เจริญเติบโตดีจัดเตรียมง่ายนะครับ ตามที่เคยใช้มาก็อาหารตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะสอนผสมนะครับ โดยการให้กินตรงนี้ให้กินตั้งแต่สามวันนะครับ จนถึงระยะสิบสองวันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะหยุดอาหารตรงนี้เปลี่ยนมาเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนะเข้าใจกันนะครับว่า ให้กินตั้งแต่ฟักเป็นตัวถุงไข่แดงยุบประมาณสามวัน จนอายุครบสิบสองวันนะครับ หรือว่าสักสองสัปดาห์เนี่ยสิบสี่วันก็ สามารถหยุดอาหารตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คืออาหารผงตรงนี้ไออาหารเม็ด อาหารเม็ดเนี่ยเป็นอาหารสำหรับ ไว้อนุบาลลูกสัตว์น้ำนะครับสัตว์น้ำเกือบทุกชนิดตัวเล็กๆเนี่ยจะกิน เราจะติดปากเรียกว่าไฮเกรดนะครับ แต่จริงๆก็คือเราเรียกว่าอาหาร อนุบาลลูกสัตว์น้ำชนิดเม็ดนะครับ แต่เรียกไฮเกรดก็ได้ไปบอกร้านที่เราไปซื้อนะครับ ว่าอ่าซื้อไฮเกรดนะครับหนึ่งถุงหนึ่งถุงก็สองกิโลเหมือนกันนะครับ ราคาก็ร้อยกว่าบาทเนี่ยผมบอกราคาให้เลยนะครับ ประมาณนี้เราจะได้ไม่มีข้อสงสัยนะครับ ร้อยกว่าบาท ตรงนี้ก็ให้กินหลังจากให้กินอาหารผงแล้วหลังจากสิบสองวันแล้วนะครับ ให้กินจนลูกกบมีอายุประมาณสัก สี่สิบวันนะครับ ตรงนี้ก็ก็พอ แต่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนอาหารผงมาเป็นอาหารเม็ด ไฮเกรดตรงนี้นะครับ เราก็ใช้ผสมรวมกันก่อนสัก หนึ่งถึงสอง วัน เพราะบางทีกบ ยังปรับระบบการกินอาหารไม่ได้นะครับ หรือว่าเราอาจจะใช้น้ำพรมลงไปนะครับ แล้วก็ให้มันมีความชื้นสักนิดหนึ่งให้มันนิ่มๆสักนิดหนึ่งนะครับ ลูกอ๊อดจะได้ตอดกินได้ง่ายนะครับ แล้วก็สังเกตดู นะครับ อันนี้ก็ให้ถึงสี่สิบวันนะครับ เมื่อครบสี่สิบวันแล้ว ตรงนี้โปรตีนก็อยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นอาหารอาหารผงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะ ดูในกล้องใกล้ๆได้นะครับ ก็ให้กินได้เลยหว่าน โดยให้กินการให้กินก็คือหว่านนะครับหว่านลงไปในผิวน้ำนะครับ ลูกอ๊อดจะขึ้นมาตอดกิน แต่ถ้าเรา มีสามารถใช้ทดแทนกันได้อีกนะครับ ก็คือไฮเกรดตัวนี้ถ้าเราไม่มีอาหารผงอันนี้นะครับ เราก็เอาไฮเกรด อันนี้แช่น้ำให้นิ่มแล้วก็นวดให้เหนียวเหนียวนะครับ ปั้นปั้นให้เป็นก้อน ก็ใช้ทดแทนอาหารผงตัวนี้ได้นะครับ ในการอนุบาล เพราะบางพื้นที่อาจจะไม่มีขายนะครับ แต่ไฮเกรดมีแน่นอนทุกร้านต้องมีนะครับ ร้านที่ขายอาหารสัตว์ ยิ่งขายอาหารเกี่ยวกับสัตว์น้ำเนี่ยต้องมีติดร้านเอาไว้นะครับ แล้วก็เนี่ยแช่ให้นิ่มมันก็ใช้แทนได้เหมือนกัน นะครับ โปรตีนก็เท่ากันนะครับอ่าจบไปแล้วนะสองตัวนะครับ ที่จะใช้สำหรับอนุบาลลูกออสแล้วก็ลูกกบจนเป็นลูกกบนะครับ แต่เมื่อพ้น สี่สิบ วันแล้ว หรือเราดูขนาดตัวนะครับอ่าสักประมาณ สอง สองนิ้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหาร เบอร์หนึ่งเราจะเรียกว่าอาหารเบอร์หนึ่งนะครับ ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวให้พี่เขาจะให้ดูใกล้ๆนะครับ อาหารเบอร์หนึ่ง ก็มีโปรตีนประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเฉลี่ย เราก็ให้กินกบตั้งแต่อายุ สัก สี่สิบ วันถึง หกสิบ วันนะครับ หรือว่า นับไปก็คือ สอง เดือนหลังจากฟัก แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยอาหาร เบอร์นี้นะครับ เบอร์หนึ่ง แล้วก็อันนี้คือเบอร์สองก็จะเม็ดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ให้กินประมาณกบอายุสองเดือน นะครับ สองเดือนนี้คือหลังจากเป็นหางหดแล้วนะครับ พอจบหางหดเราเลี้ยงเอามาเปลี่ยนรูปแบบการเลี้ยงมาเลี้ยงกบเนื้อแล้วก็จะเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็นะครับก็คือเป็นเบอร์สามนะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่เท่ากับปลาดุกใหญ่นี่แหละ นะครับ ก็ให้กิน ตั้งแต่พ้นสองเดือนไปแล้วนะครับ จนจับขายนะครับ เป็นพ่อแม่พันธุ์ก็ให้กินเบอร์นี้เหมือนกันนะครับ จนกว่าจะเลิกใช้นะครับ เลิกเลี้ยงก็เบอร์นี้เป็นเบอร์ที่ใหญ่สุดแล้วนะครับ ถ้าเราเทียบก็คือเป็นอาหารปลาดุกเล็กปลาดุกกลางปลาดุกใหญ่นะครับ ถ้าเป็นของกบแล้วก็จะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามหรือว่ากบเล็กกบกลางกบใหญ่นะครับ การให้กินก็ให้กิน หนึ่งเดือนต่อเปลี่ยนอาหารหนึ่งเบอร์นะครับ อันนี้โปรตีนก็ต่างกัน อย่างเบอร์สองก็อยู่สัก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเฉลี่ย แต่เบอร์สามน่าจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเป็นปลาดุกเนี่ยอยู่แค่ ยี่สิบห้า หมด มันการเติบโตก็เห็นไหมครับ โปรตีนต่างกัน ราคาก็จะถูกลง ราคาต่างกว่า ถ้าเราไปเลี้ยงกบเนื้อให้ปลาดุกล้วนๆเนี่ย บางทีกินแค่เบอร์สองเนี่ย พอจะกินเบอร์สามเนี่ยมัน ได้ได้อายุแล้วแต่มันตัวขนาดตัวมันยังไม่ได้นะครับ มันทำให้โตช้า นะครับ เราก็ใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงที่นานขึ้น บางทีก็อาจจะสูญเสียทั้งค่าเสียเวลานะครับ เสีย ทั้งช่วงนะครับ เพราะกบแต่ละช่วงนะครับ ก็จะมีราคา จับจำหน่ายที่แตกต่างกันนะครับ อ่าเบอร์หนึ่งก็ให้กินนะครับตั้งแต่หางหดเนี่ย กบหางหดแล้วก็ ตัดไปแล้วนะครับพอเรามาเลี้ยงเราก็จะเริ่มนับหนึ่งหมายคือหนึ่งเดือนนับหนึ่งเดือนแรกที่เอามาเลี้ยงเป็นกบเนื้อก็ให้กินอาหารเบอร์หนึ่งโดยให้กินก็คือหว่านเหมือนให้อาหารปลาปกตินะครับ หว่านลงไปในน้ำเลยนะครับ อัตราการให้ก็ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวนะครับ โดยเฉลี่ยแต่ก็เหมือนที่ผมบอกครับคือให้ใช้อะไรก็ได้ตวงเราจะได้ให้ตามหรือชั่งกิโลก็ได้ว่าวันหนึ่งบอกเนี่ยเราให้กี่กิโลเราจะได้แล้วก็ปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็เป็นการควบคุมปริมาณอาหารที่ให้นะครับอ่าเบอร์สองเหมือนกันพอเข้า เดือนที่สองแล้วเราก็ให้กินอาหารเบอร์สองขยับไซส์เพราะกบตัวใหญ่ขึ้นนะครับการกินอาหารของกบเนี่ยก็จะ ต้องกินเพิ่มมากขึ้นถ้าเราไปให้เบอร์หนึ่งอยู่เนี่ยเขาก็ต้องอ่าเบอร์มันเบอร์เล็กมันกินไม่พอกระเพาะก็คืองับกระโดดงับสิบครั้งนะครับก็ต้องกิน แต่ให้เบอร์สองเนี่ยมันอ่างับห้าครั้งเนี่ยการงับการกระโดดกินความเหมาะสมของขนาดปากกับเม็ดอาหารก็จะต่างกันก็ทำให้กบกินได้ดีกว่าแต่ในช่วงของการเปลี่ยนอาหารเนี่ยเราบางทีเรามือใหม่เรายังไม่รู้ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนช่วงไหนนะครับเราก็สังเกตดูก็คือผมให้อาหารเบอร์เบอร์เบอร์สองเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนเบอร์สองจากเบอร์หนึ่งก็คือผสมนะครับรวมกันแล้วก็หว่านหว่านไปให้พร้อมกันนะครับเราก็สังเกตดูว่ากบอ่าในบ่อเนี่ยอาหารเบอร์ไหนเหลือเยอะถ้าเบอร์หนึ่งเหลือเยอะมากเบอร์สองกินหมดก็แสดงว่าเราสามารถเปลี่ยนอาหารได้แล้วก็คือกบไม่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 จะไม่ค่อยกินอาหารเบอร์หนึ่งแล้วแต่ถ้าเบอร์หนึ่งยังเหลืออยู่เยอะเหลือเหลือน้อยเบอร์สองเหลือเยอะมากก็ยังก็เลี้ยงต่อไปนะครับอย่างเงี้ยพอเข้าเบอร์สามก็เหมือนกันนะครับก็ใช้วิธีนี้ลองปนเลี้ยงดูก่อนสัก หนึ่งถึงสอง วันนะครับก็เป็นการเทคนิคในการดูว่าเราจะเปลี่ยนอาหารช่วงไหนได้เพราะเราเลี้ยงแต่ละพื้นที่เนี่ยบางทีกบก็จะเจริญเติบโตที่ไม่ไม่เท่ากันเท่าไหร่นะครับโดยเฉลี่ย ก็เบอร์สามก็หว่านให้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือ เข้าใจแล้วนะครับวิธีการ เข้าใจชนิดอาหารทั้งทั้งห้าชนิดนะครับที่ให้กบอย่าลืมนะครับเวลาไปซื้อก็ ซื้ออาหารกบนะครับอย่าไปเสียดายเงินไปซื้ออาหารปลาดุกนะครับแต่ถ้าอาหารปลาดุกโปรตีนเท่ากันนะก็ ใช้ได้หรือว่าเราหามาได้จริงๆก็ใช้ทดแทนกันได้นะครับเพราะบางทีแต่ละพื้นที่ก็อาจจะไม่มีความนิยมในการเลี้ยงกบก็จะไม่มีเอามาขายนะครับอันนี้ก็ไปเลือกซื้อเอานะครับเดี๋ยวเราจะมีตารางขึ้นให้ว่าเราจะใช้อาหารแต่ละชนิดต่อจำนวนกบเนี่ย มากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็จำนวนถี่ในการในการให้แต่ละครั้งนะครับ อ่าโอเค
หนึ่งสอง
อ่านะครับเราเรียนรู้นะครับรู้อาหารนะครับ ไปเรียบร้อยแล้วชนิดอาหารเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการผสมอาหารของลูกอ๊อดนะครับลูกอ๊อดตัวเล็กๆที่เราจะใช้นะครับแต่ถ้าเป็น ผมแนะนำก็คือลูกออสเนี่ยใช้ไรแดงก็ได้นะครับอาหารผงก็ได้หรือว่าลำละเอียดกับปลาป่นก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของเราถ้าเป็นลำละเอียดก็จะเป็นผงนะอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็โรยโรยให้เป็นฟิล์มเป็นผงบางๆบริเวณผิวน้ำแล้วก็ดูเอาว่าลูกออสกินขนาดไหนนะครับไม่ต้องผสม แต่อาหารผงเนี่ยมันต้องผสมนะครับแล้วก็ปั้นเป็นก้อนมันจะเป็นเหนียวเหนียวเดี๋ยวจะผสมให้ให้ดูนะครับ คือเราแบ่งไปเลย นะครับใส่ลงไปในกระมังนะครับแบบนี้แล้วก็เอาน้ำเติมนะครับ เมื่ออาหาร ผสมกับน้ำเนี่ยมันจะมีความเหนียวเกิดขึ้นนะครับเพราะเราเขามีส่วนผสมนะครับทำให้เหนียวมันก็จะจับตัวปั้นเป็นก้อนได้ง่ายนะครับ เนี่ยแล้วก็ขยำไปแล้วก็ค่อยเติมไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะเห็นไหมครับมันก็จะ เนี่ย เหนียว นะเหนียว เหนียวเหมือนแป้งมันขนมบัวลอยอะไรอย่างเงี้ยจะเหนียวแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นลำละเอียดปกติเนี่ยมันจะไม่เหนียวนะครับ มันจะมีความเหนียวเกิดขึ้นอย่างเงี้ยก็อาหารก็จะจับตัวกันง่ายนะครับ แล้วก็ผสมอย่างเงี้ยทั้งหมดแล้วก็เติมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วค่อยๆใส่เพราะถ้ามันเละเกินแล้วมันก็จะ ติดมือเรานะครับแล้วก็จะปั้นเป็นก้อนได้ยากนะครับ แล้วก็เติมน้ำไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็นลักษณะพิเศษของอาหารอาหารผงนะครับ อาหารตัวนี้ถ้าเราใช้นมลูกกบเนี่ยผมว่ามันมันจะ ดูได้ง่ายกว่านะครับว่ากบเรากินพอหรือเปล่านะครับ กินหมดไหมอาหารเพียงพอไหมนะครับดีกว่าเราไป โรยเป็นผงๆให้บนน้ำบางทีมันก็อาจจะน้ำกระทบกับ อาหารก็อาจจะจมลงไปเน่านะครับมันจะเน่าได้เยอะนะครับ เนี่ยก็นวด จะเหนียวมากนะครับก็ต้องใช้แรงสักนิดนึง นะครับถือเป็นการออกกำลังกายไปในตัว นะเมื่อได้ความเหนียวที่เราต้องการนะครับประมาณนี้ พอเดี๋ยวมันจะมีความชื้นอีกนิดนึงเวลามันเซตตัวนะครับ นะโอเคเนี่ยเราสังเกตว่าเนี่ยมันเริ่มไม่ติดมือเรานะครับแสดงว่าใช้ได้แล้ว แต่ถ้ามันเหนียวติดมือเราเนี่ยแสดงว่ามันเหนียวเกิน มันจะปั้นเป็นก้อนยากนะครับ อ่ามาได้เป็นอันนี้แล้วเราก็ปั้นให้เป็นก้อนนะครับ นะครับอ่าก้อนกลมๆประมาณนี้นะครับ ปั้นเตรียมเอาไว้ เราเลี้ยงเยอะแล้วก็ ปั้นเยอะนะครับ อย่างบ่อผมเนี่ยสามสิบตารางเมตรผมปล่อยลูกลูกออสไป นะครับเพราะแล้ว แม่กบสามสิบคู่ผมก็จะให้กินมื้อละประมาณสิบลูกนะครับขั้นต่ำ นะครับการให้เนี่ยเราจะให้ประมาณถ้าเราให้อาหารก้อนๆเนี่ยเราจะให้ สามเวลานะครับแต่ถ้าเป็นให้ลำเนี่ยให้ประมาณสักสี่เวลา เพราะรำจะจะละลายน้ำได้ง่ายกว่านะครับบางทีกบก็อาจจะไม่ค่อย ค่อยได้กินเต็มที่นะครับก็จะ เพราะลูกอ๊อดเล็กๆเนี่ยมันจะกินอาหารตลอดเวลาถ้าเราให้อาหารน้อยก็จะโตช้าหรือว่าบางทีก็อาจจะกัดกันเองได้นะครับ แล้วก็ปั้นเตรียมไว้ เวลาเราให้เราก็จะได้ให้ง่ายนะครับโดยโยนนะครับโยนลงไปใน ในบ่อเลี้ยงนะครับบ่อ เลี้ยงได้เลย โยนให้กระจายทั่วบ่อลูกอ๊อดของเราก็จะมา ตอดกินนะครับลุมกินบริเวณรอบๆอาหารเนี่ยเราก็มาดูอย่างผมให้ผมก็ให้ช่วงเช้านะครับ บางทีเรามีการเปลี่ยนใส่น้ำเสร็จก็อาจต้องมาสักเก้าโมงครึ่งแล้วก็จะให้ แล้วก่อนเที่ยงนะครับก่อนช่วงพักเที่ยงเนี่ยผมก็จะมาดูอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ากินหมดหรือเปล่าถ้าเริ่มหมดเลยนิดๆนึงอย่างเงี้ยก็จะให้ช่วงบ่ายนะครับแต่ถ้าช่วงเที่ยงกินไม่เหลือสักสักลูกเลยนะครับเราก็จะให้ช่วงเที่ยงอีกซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่วงก่อนเลิกงานสักสี่โมงเย็นเนี่ยผมก็จะดูอีกอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าหมดหรือเปล่าถ้าอาหารเหลือเยอะนะครับก็จะไม่ให้แต่ถ้าอาหารเหลือ เหลือน้อยก็ก็จะให้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ให้ตอนเย็นเนี่ยบางทีลูกอ๊อดก็ยังกินอาหารอยู่นะครับช่วงเช้าก็จะมันก็จะกัดกันตายในช่วงกลางคืน ทำให้เราเสีย ตัวลูกอ๊อดเนี่ยไปเยอะนะครับเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูตอนให้นะครับแล้วตัวลูกอ๊อดกินอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ง่ายๆนะครับวิธีการเตรียมอันนี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมเอาไว้ ครับนี่ครับ มามามากินก่อน โอเคอะไรนะครับ อ่านะครับเรามาดูวิธีการให้ง่ายๆแล้วก็ โยนไปนะครับพอเราปั้นเป็นก้อนแล้ว โยนให้ทั่วบ่อ นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่ง ก็จะมา ตอดนะครับมารุมกิน อย่างเงี้ยเราก็ดูไป นะครับ อย่างเงี้ยสิบกว่าวันแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสัก สองสามวันนะครับก็จะเริ่มเปลี่ยนอาหารแล้ว นะครับเล็กๆแล้วก็โยนให้อย่างเงี้ยแต่เล็กๆก็อาจจะก้อนหนึ่งอยู่ได้ทั้งวันเพราะตัวเขาเล็กนะครับก็จะกินน้อยกว่า